สามตัวงวดนี้เขาสามตัวก็สาธุแล้วเขาหลังเขาบนก็ยังไข่อยู่เด้สามตัวแน่นอนแล้วชั่วเลยงวดนี้
เนาะ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพระธุดงค์สายเหนือครับ FC ครับผม งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆหาหนึ่งครับ FC ครับผม เลขบ่หลายตัวนะครับเนาะมีเลขแค่ สามหางเข้าหาหนึ่งตรงๆครับ FC ครับผมก่อนสีเข้าไปชมคลิปของพระธุดงค์สายเหนือ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับ FC กับผมขอกำลังแรงใจให้กับผู้เฒ่าพารวยนี่เด้อครับเด้อ FC กับผมเข้ามาแล้วนะครับเนาะ เอามือน้อยของท่านจิ้มลงไปมองหัวไม่มือซี่ขึ้น ครับ ขอคนละ หลายๆครั้งนะครับ FC กับผม จัดแชร์ไป กดเทเดียวนะครับเด้อหัวไม่มือซี่ขึ้นท่านให้กดเทเดียวครับ FC กับผม กดแชร์นั่น FC กดลงไปโหลดแชร์ลงไปโหลดครับแชร์ไปหลายๆแชร์ไปมองได้ก็ได้แชร์ไปหาหมูหาพวกนะครับว่า ครับ FC กับผมเอาไปฟัง พระธุดงค์สายเหนือเพิ่นสิเว้าสู่ฟังกับ FC ครับผม
โอ้
นมัสการปู่
เชิญพอ
เป็นยังไงปู่อยู่ทางพุ่นน่ะ
โอ้ยลมหวีดหวีด
เอาล่มมาเมื่อเช้านี่แหละรู้สึกว่า เย็นเขาจ้อยจ้อยเขามานี่บ่เพิ่งหูจักว่าความเย็นเป็นจังซี่บ่ว่าซั่นดอก บัดยามขึ้นน่ะฮ้อนว่าซั่นยามเว้นออกมาคือส่งเย็นๆเนาะมันสิหนาวลงไปอีกบ่ว่าซั่นว่า
ลม ว่ามันหนาวลมแล้วบาดนี้
โอ้บัดนี้หนาวลมบ่ปะปู่ อ้าว
หนาวลมบาดนี้มันก็สิเย็นลงแล้วบาดนี้
หนาวลมหนาวลมยังไข่เนาะปู่มีห่มมีผ้าห่มอยู่เนาะ
นะ
หนาวลมห่มผ้า
ลมป่า
ก็ เป็นยังไงปู่ฝันดีบ่
ฝันแล้วเมื่อคืนนี่
เอ้าก็ได้เหมาะเทละบัดนี้ปู่
เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้จับปลา
อันเลข
มันนั้นสามตัวว่าซั่น
โอ
ปลาตะเพียนนะ
้ โอ้
ใส่เบ็ดไว้จะโดนแล้วเปียกเขียวหั่นน่ะ บัดนี้โอ้ยอากะสิมาถือบ่มึงก็ได้ว่าซั่นหรอก ใส่ปลาตะเพียนสามตัว
ฟาดตัว ห่วยบ่มันเลขที่ปล่อยไปมันเข้าสามตัวแล้วบ่ปู่
โอ้ยจักแล้วล่ะ มันตัวใดวะ
เอา
73 72วะ
722กับ17กับ22กับ27นี่แล้วปู บ่มันเข้าสามตัวระบบบัดนี่
ง่ายเขาตามตัวมันก็ดีวะ
เออ
<laughs> ให้มันเก่ารวดมีเท่านั้นแล้วกับตัวเก่าฝันโอ้จังไดมันคือฝันความกัน
โอ้
เขาแล้วคันว่าแนวนี้
เออ ฝันว่าได้ปลานี่ได้หลายบ่ปู
ปลาสามตัว
เราได้ปลาสามตัว ห่วยมันเข้าแล้วสามตัวนั่นนะ
ปลาตะเพียน
เนาะ
สามตัวก็73ละ
โอ้72 73เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ กันเพิ่ม
มีเท่านั้นที่
กันเพิ่มคันเขานี่ก็สิแม่น73นี่บ่ปู
แม่น
อืม
72 73ก็เพราะฉะนั้นตัว
เออ
ไปสามตัวเนาะเมื่อคืนนี้
เออสามตัวเมื่อคืนนี่เนาะ
ไปเลยตีว่า73ป่ะ
อืม โอ้ขั้นเพิ่มนี่ก็มีเลขเพิ่มคือ73ตัวเดียวเนาะปู
แม่น
อืม ไม่
เท่านั้นป่ะนี่
เอาผมว่าเลขปูสิเข้าสามตัวแล้วคันว่าสั่นนะ
นี่แหละ เออ
เพราะว่าได้ปลาสามตัวดิ
ก็ว่า เขาสามตัวแน่นอนแหละชั่วเลยงวดนี้
อืม
แต่ว่ามันสิ มันเลขท้ายหรือเลขบนเท่านั้นละ
อืม เพราะเลขหลักของปูมันก็งามแม่471ไหม
แม่น
ดีบ่ดีมานำกันสามตัวไปแล้วเนี่ย เลขหลักเนี่ย อืม
บ่ได้มาโดนเลยได้ละวันนั้นเนาะ
แม่น
บ่ละ
ทุกครั้งมันก็มาตัวหนึ่งมาสองตัว
มาโดนอีหลีนะ
สามตัวนี้บ่ได้มาโดนแล้วเด้
แม่นบ่ทันมาโดน
อืม อืม
โดนอีหลีน่ะบ่ทันได้มา
ครับอืม
371แล้วก็โอ้ย
เออ
<laughs>
<laughs>
มันมีเท่านั้นเลข
ครับ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งในหลักนั่นหลักนี่ก็มีส่ำนั้น
อืม แต่ว่าฝันนี่ก็ฝันเข่าพอดีเลย ฝันว่าได้
ฝันมาฝั
อืม อืม
นว่าได้ปลาตะเพียนสามตัว
โอ้
จะสิให้ตีเป็นแนวใดอีกแหละ
เออมันก็สาม
เขาแล้วยังว่าสามตัวนะ
อืม สามตัวมันก็สามอยู่แล้วเนาะ
เขา เขา72หรือ73แหละบ่รู้แต่ว่าเขาสามตัว
<laughs> อืม
เขาสามตัวกว่านี้เขาสามตัวก็สาธุแล้วเขาหลังเขาบนก็ยังไข่อยู่เด้
เนาะ อืม เขาทั้งเบิดทั้งสามตัวนี่แห่งดีหลายแล้วเนาะปูเนาะ
แห้งดีหลายแล้วรวมกันรวดหกตัว
เอฟ FC เพิ่นสิได้โชคได้หมานปีใหม่นำอีกแน่วังหันน่ะติเนาะปู โอ้ยเสียดายแห้งวังหันก็ได้งวด ที่แล้วก็ได้ของขวัญปีใหม่ก็ได้อยู่แม่นบ่ปู อืม แต่
ได้อยู่ นะเล็กๆน้อยๆละ
ได้แต่ผู้ซื้อผู้บ่ซื้อก็บ่ได้เนาะ อืมอืม
แม่น เล็กๆน้อยๆ
อืมบางหันมันก็เข้าตรงรู้เนาะปู่เนาะ
เพิ่นเอาคือบ่บอกตรงๆแล้วโอ้ยคันบอกตรงคักหลายข่อยก็พี่ระบาดข่อยจนออกว่า
เออ
แล้วถามกันหน้าด้านไว้ตัวใดวะ
เออ
มันบ่จักคันข่อยจักข่อยก็สิเอาโลดแหละโยมเอ้ยวะ ก็เลยว่า คันแม่15น่ะมันก็ฮอดลง15เท่านั้นแหละว่าซั่นดอก
เออ
คันซื้อเป็นก็ได้ซื้อบ่เป็นก็บ่ซื้อว่ะ
เออ
เอาหนึ่งมา โอ้15อย่างเดียว51มันก็ซื้อโลดแหละมันสองตัวหนึ่งว่าซั่นนะ
เออ
เราก็ได้ผู้เดียว
เออ
มันเขาคนปองเนาะ
ครับ อืม
คันคนมึนก็มันบ่ได้
เออ
คนบ่เชื่อมันก็บ่ถือ
แม่นครับผม
เมื่อเช้านี้ก็ถาม บ่จักว่าซั่นดอก ว่านี้ ครูบาบวชใหม่นั่นสององค์เพิ่นมาบวชอยู่วัดนี่ล่ะ
เออ
มันนิมิตแนวใดวะปู่เพิ่นว่า มันบ่เกี่ยวกับนิมิตดอกคันเฮาตั้งจิตนั่นเนาะ
อืม
<laughs> บัดนี้ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง คันอยากนิมิตได้นั่น พิมพ์เลยว่าพิมพ์เข้าไปโลดพอสวัยพารวยนั่นว่า
ครับ
วัดป่าสายเหนือนั่นฟังคู่งวดโลดว่าซั่นดอกออกคู่งวด
เออ <laughs> เออ
อาตมาว่า
ครับผม อันพระมาบวชใหม่เพิ่นฝันบ่ล่ะปู่
เพิ่นก็บ่ฝันแล้วจังว่าเพิ่นถามเพิ่นน่ะ
โอ้ครับผมอืม
เพิ่นฟังว่านิมิตแนวใดเพิ่นว่านิมิตเลข้
โอ โอ้เพิ่นจะฮู้ว่าคำนิมิตคือหยังซั่นติ
นั่นล่ะ
<laughs> เออ
ว่าคันเฮาถึงเพิ่นก็สิให้ว่าคันบ่ถึงเพิ่นก็
ครับ เออ โอ้ย
มื้อขึ้นว่านนี่เพิ่นย่างอ้อมกุฏิข่อยเบิดคืน
โอ้ผู้ใดล่ะปู่มาย่างอ้อม
คุ้มวัดนี่แหละ
โอ้
เพราะว่าอันข่อยสร้างห้องน้ำให้เพิ่นกับเทพื้นวันนั้นคุณหน่อยให้เพิ่น
ครับ อื ม อืม
เพราะว่าบ่ได้เกี่ยวกรรมการดอกเงินเจ้าของเองนี่ล่ะ
โอ้ครับอืม
เงิน FC โทรให้บ้านนี่ล่ะก็เลยสร้างให้เพิ่นห้องน้ำห้องนึง
อืม
ก็เทพื้นวันนั่งเล่นนอนเล่นน่ะนะ
อืม ครับผมอืม
ถึงหน่อยก็ได้จะมีละข่อยว่าข่อยบ่ได้ไปนำดอก
เออครับผม อืม
ก็งานท่าตุลาจังสิกลับ
เอออันปู่ก็ได้สร้างห้องน้ำให้เพิ่นบ่ปู่
เออ
เห็นว่าได้งวดที่แล้วนี่สร้างห้องน้ำหมดเลย
2,000 เบิดเลยแล้ว
โอ้
3,000 เอ้ย 2,660 บาท
ครับผม
<laughs> เฮ็ดบ่อนนอนเล่นนำแหน่เฮ็ดอันห้องน้ำนำแหน่ยังบ่ทันได้มุงดอก
ครับ
พอแล้ว
บ่ทันแล้วบ่ปู่
<laughs> ยังสังกะสี
โอ้ขาดสังกะสีอยู่ติ
ยังกี่แผ่นดอก
ครับผม เอาปู่เพิ่น
สี่ห้าแผ่น
สร้างห้องน้ำบ่ทันแล้วเด้อครับ FC กับผมยังขาดสังกะสีอยู่ว่าซั่นว่า เลขงวดถืองวดที่แล้วก็ ถือเลขงวดที่แล้วก็เอามาสร้างห้องน้ำไว้กับวัดว่าซั่นเพิ่นว่าปู่ว่าบ่ออกไปนำครับ FC ครับผม ฟันธงโค้งสุดท้ายของ พระธุดงค์สายเหนือครับ FC ครับผม ให้เลขมา3ตัวแค่หางเดียวแต่ว่าเลขหลัก471เคยออก3ตัวมาแล้วครับ FC ครับผม แล้วก็ตัด2ตัวมี17มี27นะมี22ครับ ผมปูมาฝันมาคืนนี่ฝันว่าได้ปลานิล3ตัวว่าสั่นครับ FC ครับผม ได้ปลานิล3ตัวก็เลยมี73เพิ่มเข้ามาอีกเนาะครับเนาะ ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ FC ครับผม โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ เอาล่มมาละบาดนี้ กระดาษก็บ่อยู่ซื่อๆละกระดาษก็ได้เอา จริงก็แงกก็แงกอยู่แล้ว
บ่ลดยังไงเพิ่นเป่าเข้าไปให้แล้ว
เอาว่าถึกแล้วที่ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอบบุญขอบคุณปูหลายครับผมสวัสดีครับปู
อีกแล้ว เจริญพร
ครับผม